ดู นอน สบายเฉิบเลยนะ คนหนึ่งตื่นมานี่ต้องรีบมานี่เดี๋ยวแพ็คเสื้อนะคะส่ง Fc Fc ที่โอนยอดมานะคะ อันนี้ก็ที่มีไซส์อยู่นะก็ส่งได้เลย ที่ไม่มีไซส์ก็ต้องรอ สบายเกิน นอนคุมโปงอยู่ ดู ดูอ่ะ กลางวันนี่อะไรนะ นอนเหมือนไอ้นี่กลางคืนนี่ตาสว่างเป็นตาเขาแมวไปเลยอ่ะอืม ดู ป่านนี้แล้วยังไม่ตื่นเลยนี่จะเก้าโมงสิบโมงแล้ว โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ดู เหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะมุดตุดลุดตุดลุดอยู่นั้น โน่นไก่ขันแล้ว ได้ยินไหมนั่น
เออ
ตื่นอะไรตะวันชี้โด นี่ไก่มันขันแล้วน่ะ สิบโมงแล้ว แต่ละวันนี่ไม่
บ่นทำไมอ่ะ
เก้าโมงสิบโมงไม่เที่ยงไม่ลุกหรอก
ลุกรีบไปไหน
ดู ทิ้งหน้าที่เรา ทั้งตอบคอมเมนต์ทั้งมานั่งแพ็คเสื้อ ดูสิ Fc ก็รอ
ไม่ก็ไปส่งหรอ
อืม แล้วทำไมไม่มาแพ็คบ้างที่เวลาเงินน่ะจะโอนเข้าบัญชีนั่น ดูนอน
พูด
<laughs> เดี๋ยว
บัญชีนั่นน่ะ เหลือสามสิบบาทเลยนะบัญชีนี่นะ พูดถ้าว่าว
เอา ก็ นี่ค่ะ สวัสดี นะคะ Fc เดี๋ยวเราจะเนี่ยแพ็คเสื้อนี่ตอนนี้ก็ นี่เลยสติกเกอร์นะคะจะเป็นตัวนี้ อันนี้ วัตถุไปไว ข้างล่างจะเป็น YouTube เอี๋ยวลั่นทุ่ง อันนี้ก็ ที่ส่งส่งไปก่อนนะบางอันสติกเกอร์มันยังไม่ได้ไงมันก็ไม่มีนะคะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะบางที Fc ก็เร่งเนาะ พอสั่งเสื้อเสร็จก็อยากจะเอาเลยเราก็ยังไม่ได้สติกเกอร์มามันก็ไปแบบไม่มีสติกเกอร์ นี้สติกเกอร์นี้มา และ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราแพ็คของเดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะคะ คนที่รอนู่นก็นอนนอนนอน อ๋อโอเค Fc เดี๋ยวเรา แพ็คเสื้อกันก่อนนะคะไปส่ง ก็รอรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจ้งเลขพัสดุหน้าเพจนะคะ หน้าเพจ เพราะว่า คงไปไล่ตอบแชทเป็นไล่ส่งให้เป็นคนคนคงคงคงไม่ไหวเนาะ บางทีเพราะว่าแชทมันเยอะอะค่ะ มันก็หาผิด ด้วยมันอะไรด้วยก็จะไปไปไปโพสต์ลงหน้าเพจ แล้วเดี๋ยวให้ให้ Fc ไปดูเลขเอาหน้าเพจแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราแพ็คของกันก่อน มีไซส์